เครื่องสูบน้ำ 4 จังหวะ ขนาด 7 แรงม้า แรงส่งสูงถึง 28 เมตร ดูดลึก 8 เมตร ระบบสตาร์ทแบบเชือกดึง อะไหล่หาง่าย เป็นชิ้นส่วนเดียวกับในท้องตลาด ปริมาณน้ำได้ถึง 700 ลิตรต่อนาที ความจุถังน้ำมันเชื้อเพลิง 3.6 ลิตร ความเร็วรอบ 3,600 รอบต่อนาที ปั๊มน้ำเครื่องยนต์คุณภาพสูง ใช้งานได้อย่างต่อเนื่อง เคลื่อนย้ายสะดวก ประหยัดเวลา เครื่องยนต์ทนทาน ใช้ได้ทั้งสูบน้ำในสถานที่ต่างๆ หรือใช้รดน้ำต้นไม้ทางการเกษตร สวนผลไม้ที่มีร่องน้ำ ไม่ต้องใช้ไฟฟ้า จึงสามารถนำไปใช้ได้ทุกที่ ขนาดท่อ 2 นิ้ว ราคา 3,590 บาท และขนาดท่อ 3 นิ้ว ราคา 3,790 บาท สินค้าพร้อมส่ง มีบริการเก็บเงินปลายทาง สามารถชมสินค้าจริงได้ที่ ซอยลาซาน 24 ค่ะ